เกิดอุบัติเหตุครับ เหตุวอสี่สิบ กระบะพลิกคว่ำด้วยตนเอง ผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย ที่หมู่สองตำบลคนที ตอนนี้นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งรอพอนะครับ รู้สึกตัวหนึ่งราย อีกหนึ่งรายไม่รู้สึกตัว เป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบ ถึงยี่สิบห้าปีทั้งสองรายนะครับ ตอนนี้อยู่ร้อยเวรอยู่กำลังสอบสวนอยู่ที่เกิดเหตุ เสียหลักพลิกคว่ำนะครับ ตกลงข้างทางลงไปในป่าอ้อย พลิกตะแคงอยู่ชนกับเสาไฟฟ้า สภาพรถนะครับ เป็นกระบะวีโก้สี่ประตู สภาพเละทั้งคันครับ มีชนป้ายของหลวงนะครับ เป็นป้ายบอกทาง อันนี้กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดคนทีจุดวังบัว อยู่ระหว่างวอสี่ให้กะให้สัญญาณจราจรนะครับ ครับ ขอบคุณครับ